จืด
ไหน เออ เขายังไม่ให้น้องกินเค็มนะ น้องยังเล็ก น้องต้องกินรสจืด น้องจะช่วย
โอ้ย ใครโจ๊กพวกหนูนะ เค็มปี๋เลย
เค็มเกิน
กลิ่นโคตรหอม
ไอ้คนเก่งนะ กินเก่ง หนูนา เอานั่นมา กินเลย ไอ้เนี่ย
นึกชื่ออยู่เมื่อกี้
เอาไม่บอกมา
เดี๋ยวอาย เดี๋ยวหนูนา เดี๋ยวแตง เดี๋ยวข้าวหอม
ไม่รู้อะไรหมด อ๋อ ไอ้นั่นเหรอ
คอฟฟี่เมทอะ
คอฟฟี่เมท
เออ นั่นแหละ เหมือนกันเลย ลองไปซื้อกินดู รสชาติมันนมที่สด แต่อันนี้มัน ใช่ปะ
อ้าว พี่หนูนาปิดให้หน่อย
หนูจะซื้อช้อนนี้ด้วย
ช่วยกันป้อนหนูเร็ว ปิดให้หนูหน่อย แล้ว นะพี่แตง
ไหนอะ ลองจับ ได้ไหม ร้อน แต่ว่ามันก็เย็นๆ
เปิดฝาไว้นะ ไอ้ฝาบนน่ะ ไม่ใช่ฝานม ฝาบนตุกอะ
นี่มันทองเหรอ หอยแครงไง มันแบบนี้เลย หอยแครงอะ
เอาไปซ่อมใช้ดิ ตัดซ่อมได้ก็นะ ยายลอง เดี๋ยวอย่าถีบที่โอ้โห มัน
แม่ขอลองซ่อม ซ่อมรุ่นลิมิเต็ด หนูเข้าใจข้างมันเสียบยังไง
นะ โยกไปโยกมากดแรงๆ
กดแรงๆ
อ้าม อ้าม
โยก
อ้าม
เยอะไหมเปิ้ล เยอะไปเปล่า
อ้ำ อ้ำ เร็ว อ้ำ เร็ว
กลับมา มารีวิวกัน
อ้ำ โอ้ย โน่นไปหัว
ทำไมไม่ใส่เคสอะ
อ๋อ ต้องใส่ด้วยไง
อ๋อ อันนั้นมันมีเคส
อ้ำ
หอมมากเลยอะ
โอ้ย ยายสองสามคำแล้ววะ สามคำแล้ววะ
ทำไมลุงแกะนะ
อ้าม
อะไรอะ ทำไมลุงแกะอะ เขาบอกนะ